สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ ก่อนอื่นอีฟต้องขอโทษนะว่าถ้าระหว่างอีฟอ่านไปยังจะจิบน้ำอยู่แล้วก็มีไอนะคะ จะสังเกตว่าคลิปช่วงหลังเนี่ยเดือมันนานนิดนึงเพราะว่ามันเสียเวลาไอนี่แหละทุกคนอีฟไม่อยาก pause วิดีโอเพราะมันต้องเป็นเริ่มใหม่หมดเลยนะ ใช้อันนี้อีฟใช้เป็นมือถือถ่ายนะคะ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอ่ามาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนอ่าเริ่มต้นปีใหม่ไทยเนาะเมษานี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตัวตนของเราเนี่ยได้ไพ่หนึ่งเหรียญแต่มันเป็นไพ่หนึ่งเหรียญกลับหัวอีฟมองว่าหลายคนน่ะ ไม่ใช่ทุกคนนะเอาเป็นว่าหลายคน มีความน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาเหมือนสิ่งที่เราตั้งใจทำหรือว่าอะไรที่เราวาดฝันไว้อะมักจะไม่เป็นดั่งใจเราเออเหมือนบางคนนะยอมแพ้ง่ายมากรู้สึกว่าช่วงนี้มันแบบทำอะไรมันก็ไม่ไม่จอยไม่สนุกไม่ ไม่ไม่คือมันไม่ถึงขั้นไม่แฮปปี้แต่มันเป็นสุขที่ไม่สุดเออมันเป็นความสุขที่เรามีแล้วมันยังไม่สุดอะค่ะนะไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาพยายามทำเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่ามันมันดูยังไงไม่รู้อะมันสุขไม่สุดอะอย่างที่อีฟบอกไปนะคะอย่างบางคนเนี่ยมีมีความรู้สึกเบื่อคิดมากมีความรู้สึกวิตกกังวลหรือมีความรู้สึกว่ายอมแพ้กับโชคชะตาชีวิตแล้วจะมันเป็นยังไงก็ให้มันเป็นเถอะแต่อีฟมองว่าเราอะก็ทุกข์ไม่สุดเหมือนกันคือสิงห์ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้จนแบบ ยอมแพ้จนไม่เหลืออะไรเลยนะที่อีฟพูดอย่างนั้นนะมันเป็นเพราะว่ามันมีไพ่ของการรอคอยเนี่ยตั้งสองใบอะเฝ้ารอคอยสิ่งที่เราทำลงไปคือบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่คาดหวังแล้วสมมติว่าสมัครงานอะไรไปบางอย่างไม่ได้สักทีโอ๊ยไม่คาดหวังแล้ว <laughs> แต่รออยู่นะแต่รออยู่มีความหวังใจอยู่เล็กๆแต่เราไม่ได้คาดหวังจนถึงขั้นว่าสมมติมันไม่ได้แล้วเราจะผิดหวังขนาดนั้นเออแต่เราแค่รู้สึกว่า <sighs> ไม่เอาละมันมันโชคชะตาทำไมฉัน ฉันเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังหรือเปล่า <laughs> อะไรแบบนี้นะคะแต่มันก็มีไพ่ของการรอคอยด้วยอีก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นภาวะอารมณ์อย่างที่อ่านไปนะบางบางคนที่เข้ามาฟังอีฟอาจจะจำได้แล้วว่าถ้าไพ่ตัวตนดีแล้วเจอเรื่องแบบเนี้ยคือเราจะผ่านฉลุยเลยแต่ว่าถ้าตัวตนเราเนี่ยพลังงานมันตกอย่างเนี้ยนิดนึงอ่ะ มันจะทำให้เรื่องที่เราประสบพบเจอมันดูหนักขึ้นเป็นสองเท่าอันเนี้ยคือประสบการณ์ตรงอีฟก็เป็นสักประมาณช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนาะอีฟว่าไพ่ตัวตนอีฟก็ขึ้นไม่ดีอันนี้คือเปิด individual นะเปิดเปิดตัวเองนะและสถานการณ์ทั่วไปมันจุกจิกหยุมหยิมซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วเป็นปีๆแล้วแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทัศนคติบวกได้อะเราพร้อมที่จะเป็นพลังบวกให้คนอื่นด้วยซ้ำแต่พอมาพักหลังเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารับไม่ได้ว่ะมันมีเหมือนกันนะบางวันที่อีฟแบบว่าน้ำตาร่วงน้ำตาซึมอะค่ะแต่ว่า อืม อีฟแนะนำว่าพยายามกินให้อิ่มนอนให้หลับ ถ้าคนที่ติดตามอีฟมาบ่อยๆนะอาจจะเคยได้ยิน wording นี้นะ เป็น wording ที่อีฟแบบค้นพบได้ในช่วงที่อีฟลาออกจากที่ทำงานที่อีฟรักมากๆ ที่ทำงานที่อีฟผูกพันมากๆ แล้วไม่คิดว่าจะออกแบบอย่างนั้นน่ะ เขารู้สึกว่าความสุขตอนนั้นที่มีที่สุดคือการแบบกินข้าวอิ่มและนอนหลับสบาย คือมัน มันดีที่สุดแล้วไม่ต้องมานั่งคิดวิตกกังวลอะไร อีฟก็ขอเป็นกำลังใจกับให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ อีกอย่างหนึ่งที่จะอ่านให้เราได้ยิ้มขึ้นมาหน่อยคือเราอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อีฟก็ไม่รู้ว่า เพื่อนกำลังนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่หรือศรัทธาหรือกำลัง เอ่อ มี มีใครสักคนที่ปกป้องคุ้มครองเราอยู่อ่ะ เออ อีฟอยากบอกแบบนี้นะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆเนี่ยที่เขา เอิ่ม คอยดูแลปกป้องเราอะค่ะ เราก็จะไม่ได้ถึงขั้นจนตรอกหรือแบบว่า ล้มลุกคลุกคลานขนาดนั้น แต่อีฟแค่มองว่าคือช่วงในสถานการณ์อะไรอะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้แบบ ก้าวหน้าหรือพัฒนาขึ้นโดยเฉพาะกับบางคนอย่างเงี้ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเหมือน อ่ะ คนรอบข้างเรามันแรงเท่าเรามาตลอดอยู่มาวันหนึ่งมันไปแบบเนี้ย แล้วเรายังอยู่ตรงเนี้ย บางทีมันเกิดการเปรียบเทียบ มันก็เลยมีความน้อยอกน้อยใจในโชคชะตารู้สึกว่าทำไมเขาไปขนาดนี้แล้วเรายังอยู่เท่านี้วะ ทั้งๆที่เราก็พยายามเหมือนกัน นึกออกปะ เออ บางคนอาจจะมีความเนี่ยรู้สึกแบบเนี้ยด้วยนะคะ ซึ่งไพ่จบเนี่ยมันเป็นไพ่ Page of Swords ไพ่ Page of Swords คือไพ่ของการไม่ยอม ไม่ยอมหมดหวังอ่ะ ไม่ยอมสิ้นหวัง คือ เรายังพร้อมที่จะ คืออีฟถึงบอกว่ามันทุกข์ไม่สุดหรอก แล้วมันก็สุขไม่สุดตรงที่ว่า คือถึงแม้เราจะทุกข์นะ แต่เราก็ไม่ได้จะหยุดอยู่แค่ตรงนี้ เราก็ยังจะ พร้อมที่จะก้าวจะไปต่ออะ ไม่ว่าหนทางข้างหน้ามันจะเป็นไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป อารมณ์เนี้ยนะ อีฟมองว่าสิงห์อะคิดแบบนี้ แต่แค่ตอนนี้มันแค่รู้สึกเซ็งหน่อย มันแบบออกแนวเหนื่อยๆ ออกแนวแบบทำอะไรก็ทำตามหน้าที่ให้มันจบๆอะ อะ แล้วก็กลับบ้านพักผ่อนอะไรเป็น เป็น เป็นประมาณนี้มากกว่า มันไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นหรือไม่ได้ทำให้คนราศีสิงห์รู้สึกว่ามัน เฮ้ย มันมีสิ่งตื่นเต้นเกิดขึ้นอะ นึกออกปะ อธิบายยากเหมือนกัน นะ เดี๋ยวขอไปดูเรื่องงานกันหน่อย ลองขยายเอาเรื่องงานนะ การงานการเงินนะ ถ้าไพ่เงินขึ้นมาจะอ่านให้ฟัง School Time to design leadership เอ่อ ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วชาวสิงห์อ่ะเป็นคนที่เด็ดขาดนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยอย่างที่บอกไปมันเกิดภาวะของการนอย ภาวะของการแบบน้อยอกน้อยใจอ่ะนะในโชคชะตาชีวิต แล้วมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกึ่งๆหลงทางว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> นะ คืออีฟเข้าใจความรู้สึกนี้ดีตอน คืออยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงก็เพราะว่าแบบมันรู้สึกเหมือนไพ่เนี้ยมันมัน คืออีฟเคยเจอฟีลประมาณนี้มาแล้วว่าเหมือนเรามาทำอะไรที่นี่วะเราไม่ได้ อยู่ในจุดที่เราชอบเราไม่ได้ทำงานที่เรารักที่เราอยากทำจริงๆแบบเนี้ยค่ะ แต่ถามว่าเราทำได้เปล่าเราทำได้เราจัดการไม่เราจัดการได้ไหมเราจัดการได้แบบเนี้ยนะคะ คือไพ่มันจะบอกว่าจริงๆแล้วเราจัดการได้ค่ะ แต่สิ่งแรกที่เราต้องไปจัดการก่อนก็คือเรื่องภาวะอารมณ์ของเรามากกว่าว่าถ้าเรามองว่าที่เราเป็นอยู่มันแย่มันก็จะแย่ แต่ถ้าเรามองว่า มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะต้อง เอ่อ เหมือนเกมอะทุกคนมันมาถึงด่านที่แบบด่าน The Boss อะ เข้าใจเปล่า มันอาจจะต้องแบบฟันฝ่าสู้ แล้วมันอาจจะมี skill บางอย่างที่เราใช้แบบเดิมไม่ได้แล้ว มันต้องเปลี่ยน เพราะว่าบอสมันเปลี่ยนไปไง นึกออกเปล่า ตัวบอสแบบเคยเล่นเกมยิงเปล่า พอมาด่านยากๆเงี้ย skill ที่เราเคยใช้เราคิดว่าเราทำแบบนี้แม่งชนะ มันไม่ชนะไงทุกคน มันก็ต้องปรับใจ เปลี่ยนทัศนคติเราไปบ้าง สำหรับบางคนเนี่ย ถ้ามันต้องใช้ skill พิเศษ ความสามารถพิเศษ การลงเรียนเสริมอะไรบางอย่าง เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะมีคำว่า school ขึ้นมา แปลว่าการเรียนรู้ การ เอ่อ ลงคอร์สเรียนเสริมอะไรอย่างเงี้ย จะดีมาก มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องตัดสินใจเนาะ time to decide ว่าเราจะไปซ้ายหรือจะไปขวา เอ่อ เรา จริงๆเรามีความเป็น leadership สิงห์อะ มันมีความแบบมุทะลุ มีความตัด ตัด อย่างที่บอกไปว่าตัดสินใจเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความเก่งอยู่แล้วในตัวเอง มั่นอกมั่นใจอยู่แล้วอะนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้มันทำให้เราเขวนิดนึง มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องคิดพิจารณาว่าจะเอายังไงต่อในเส้นทางต่อไปในหน้าที่การงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอีฟขอเปิดเพิ่มให้นิดนึงบอกรายละเอียด สู้ต่อไปค่ะทุกคน จริงๆเหมือนกับสิงห์นะเดินมาใกล้กับ ใกล้จะเห็นปลายอุโมงค์แล้วอะ ใกล้จะออกไปถึงเป้าหมายหรือความสำเร็จที่เรารอคอยแล้ว หรืออาจจะแบบสถานการณ์ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นแล้ว แต่ณตอนนี้มันหนักหน่วงเหลือเกินอะ มันเลยทำให้สิงห์รู้สึกแบบไม่อยากเอาอะไรเลยอะ มีแบบความ ความหวังน้อยมากๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่สู้อีกนิดนึงนะ เพราะว่าไพ่ที่ออกมาเนี่ยคือ Wheel of Fortune กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้น เราจะรู้สึกถูกปลดปล่อยเป็นอิสระ หรือบางเรื่องที่เราแบบรู้สึกตังหงิดในใจหรือปล่อยวางไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าภาระพันธะตรงนั้นมันแบบหมดสิ้นไปแล้วนะคะ ในเร็ววันเนี้ยแหละ อีฟว่างี้นะ ก็ช่วงนี้พยายามสวดมนต์นั่งสมาธิพยายามคิดดี ยิ่งเรารู้สึก คืออีฟลองพิสูจน์ว่าเวลาที่เรารู้สึกเศร้ามากๆ แล้วเราคิดไม่ดีไม่ว่าจะทั้งกับคนรอบข้างหรือกับสถานการณ์อะไรก็ตามอ่ะ สถานการณ์มันจะเป็นอย่างนั้น คือมนุษย์มันจะแบบอินไปเลยว่าเฮ้ยสถานการณ์มันไม่ดี แต่ถ้าเราปรับแค่ mindset ของเราอ่ะ แค่ความรู้สึกของเราว่ามันไม่ได้แย่นะ มันโอเคนะ ทั้งวันนั้นมันก็จะโอเคไปด้วยอ่ะ เออนะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูแล้วกันค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะในเรื่องหน้าที่การงานในช่วงนี้เนาะ ต่อมาเป็นในเรื่องความรักค่ะ ขอดูที่คนโสดก่อนอืม เออ ไพ่คนโสด ขออ่านเป็นสองกรณี กรณีแรก ใครที่เคยอกหัก คือมีคนคุยกันมาก่อนเนาะ มีแฟนมาก่อนแล้วอกหักไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นที่ทำงานเดียวกัน หรือไม่ทำงานที่เดียวกันก็ได้นะ มันอ่านได้หลายกรณี อีฟมองว่าเขาคนนั้นน่ะอยากกลับมานะ และมีโอกาสที่จะได้กลับมาสูงมากๆ เพราะว่ามันมี passion หรือมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันยังตัดกันไม่ขาด มีภาระพาทะ มี พูดไม่ชัดแล้ว ลิ้นเป็นไรก่อน มีภาระพันธะอะไรบางอย่างที่มันจะต้องกลับมาเคลียร์มาสะสางกันนะคะ สำหรับบางคนน่ะอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้ แต่สำหรับบางคนน่ะมันเป็น soulmate จริงๆ แต่ soulmate ที่ว่าเนี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกมันแยกที่จะ มัน มัน มันแยกยากอะว่าแบบว่าคนเนี่ยเป็นคู่แท้หรือคู่ไม่แท้ บางทีอะเรายังต้องกลับมาเจอกันเพื่อ ชำระ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวรกรรมให้มันหมดสิ้นกันไป อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ ถ้าเรารอคอยเขาเนี่ย เราก็ลองกลับมาใช้ชีวิตให้มันดีๆอะ เออ กับสมมติว่า เออ ที่เลิกกันไปครั้งที่แล้วมันไม่ดี แล้วครั้งนี้เรา เราก็รอคอยเขาเหมือนกันอยากให้โอกาสอะ อีฟก็มองว่ามันให้ได้นะ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเลวร้ายอะไร แต่สำหรับบางคนที่บอกว่า เฮ้ย ไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้มีคนเก่านะ อีฟมองว่าเราอาจจะได้พบเจอใครสักคนที่มันถูกตาต้องใจ ตั้งแต่แวบแรกที่เห็น มีโอกาส มีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน ทำงานประเภทเดียวกัน แบบนี้ก็ได้ค่ะ อยู่ในเครือๆที่ติดต่อกันเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่โดดเด่นไปในเชิงแอปพลิเคชันที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบติดต่อพูดคุยสื่อสารกันอยู่แล้วแบบเนี้ย ในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะเป็น deception คือเราไม่รู้หรอกว่าเขามาชอบมาจีบเราอะไรเงี้ย เพราะว่ามันส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของหน้าที่การงานซะมากกว่า ดีลกันในเรื่องหน้าที่การงาน คุยกันในเรื่องหน้าที่การงาน แลกไลน์กันเพราะหน้าที่การงานนะคะ แต่หลังๆไปเราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันมี something มันดูพิเศษมากกว่านะคะ เออ แต่ว่าเขาก็ดู ไม่ได้เปิดเผยตัวขนาดนั้นนะ ดูเป็นคนเข้าถึงยากเหมือนกันนะ ขอเปิดเพื่อนให้นิดนึงละกันค่ะ เป็นคนที่หน้าที่การงานใหญ่โตกว่าเราก็ได้ค่ะ อืม เป็นคนที่เราอาจจะเป็น type เราอะ เออ เป็นคนที่เรารอคอยอยู่ก็ได้นะ มีคนแอบชอบหรือเปล่านะคะ ก็ลองสำรวจดูแล้วกัน อีฟมองว่าไม่ต้องอ่านเยอะ เพราะมันไม่ได้มีอะไรที่ ต้องเอะอ๋อหรือให้ระวังมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็ขออวยพรให้เราเจอกับความรักดีๆ ถ้าความรักไม่ดีก็ขอให้มัน ชัดเจนและมีเหตุที่จะต้องพลัดพรากจากเราไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดนะคะ อ่ะ ต่อมาสถานะต่อไป คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะบ้าง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ ช่วงนี้เหมือน เอ่อ เหมือนการงานหนัก <chuckles> หรือเปล่า ทั้งเราทั้งเขานะคะ หน้าที่การงานหนักแล้วเราก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ย บางทีเราก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เราพบเจออยู่มันก็ค่อนข้างยาก ค่อนข้างหนักเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องให้เวลาทั้งเรื่องการงานและเรื่องความรัก บางครั้งสิงห์เนี่ยด้วยความเป็นคนทำอะไรฉึบ เขาเรียกอะไรนะ ฉับกระฉับกระเฉง แล้วเป็นคนซีเรียสจริงจัง หรือทำอะไรก็ตั้งใจมากๆ มันทำให้เราอาจจะรู้สึกว่ามันต้องทุ่มเททั้งงานด้วย แล้วก็ทุ่มเททั้งความรักด้วย มันกลายเป็นว่าเราอึดอัดไปเองอะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ Judgment เนี่ยมันเป็นไพ่ของเวรกรรม เวรกรรมก็คือพฤติกรรม มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราที่จะต้อง balance มันให้ดี มันบางทีความรักมันไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรขนาดนั้น แค่เราคนสองคนมีความชอบกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน เข้าใจกันแค่เนี้ยมันก็น่าจะพอ แต่ถ้าต้องพยายามแบบพยายามมากๆ มันก็จะเกิดเป็นความอึดอัดอะ เออนะ เนี่ยแต่อีฟรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยมันอึดอัด มันมันแบกรับอะไรบางอย่าง หรือบางคนไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาให้รู้ว่าแบบ คือมันมีนะทุกคนแบบออกเดทกันไป โอ้โหเรียบร้อยเลย แต่จริงๆอะเราแบบเป็นคนห้าวๆอะ นึกออกไหม เป็นคนแบบไม่ได้กุลสตรีขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งผู้ชายอย่างเงี้ยแบบโอ้โหแต่งเนี้ยบอะไรแต่จริงๆอะไม่ได้เนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูมีการแบบไม่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็อีเปิดว่าคนที่เราดิวอยู่อะเขารู้สึกไงกับเรา จริงๆอะไพ่สี่ไม้ขึ้นมาเป็นไพ่สัญญาณที่ดีนะ เขารู้สึกว่าเราอาจจะเป็นเนื้อคู่หรือมันเข้ากันได้นะคะ แต่อีฟว่าเขาอะติดในเรื่องในอดีตอยู่ อ่า อันนี้มันตีได้หลายความหมาย ก็ต้องลอง อีฟไม่อยากอ่านลึกไปเพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ มันเป็นภาพคร่าวๆ มองว่าบางคนน่ะอาจจะมีภาระพันธะอะไรที่ติดอยู่ในอดีต ยังลืมคนรักเก่าได้ไม่สนิท หรือยังเสียใจกับเรื่องในอดีต เรื่องความรักในอดีตอยู่จนทำให้เหมือนเขามี มันก็เลยเป็นที่มาที่มองว่าเขาอาจจะมีความคาดหวังสูงอะ แล้วเราก็เลยจะต้องเป็นสิบไม้เพื่อสนองความคาดหวังตรงนั้นให้ ให้มันโอเค อย่างเช่น อันนี้สมมุตินะ ไม่ใช่ทุกกรณีจะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าเราทำงานอีฟอะ อันนี้เล่าแชร์ให้ฟังหนึ่ง อีฟเคยคุยกับคนหนึ่งที่เป็นวิศวะ เขาเนี่ยจะต้องมีเวลาคุยโทรศัพท์ แบบพอถ้าเขาเข้าไซต์งานอะไรสักอย่างเนี่ย เขาจะต้องเอาโทรศัพท์เอาทุกอย่างอะเก็บเข้าล็อกเกอร์ เราโทรไปสิบสายเขาก็ไม่ได้ยินนึกออกป่ะ เพราะว่ามันอยู่ในล็อกเกอร์ แต่ว่าถ้าเขาพักปุ๊บเขามาเปิดอ่านปุ๊บเนี่ย แล้วถึงเวลาที่เขาจะได้คุยกับเราแบบเนี้ย ถ้าในกรณีคนไม่เข้าใจอ่ะ คือก็จะโกรธจะงอนไปเลย จะรู้สึกว่า อ้าวทำไมไม่เชื่อใจ อ้าวทำไมถึงหายไปไม่ตอบไลน์เนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญ เนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าพยายามจะทำให้เขาเชื่อใจหรือมั่นใจในตัวเราอะค่ะ เออ เป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ก็พยายาม เขาจะพูดว่าอะไรดีอะ เปิดไพ่เพิ่มให้แล้วกันนะ ถ้าอีฟจะแนะนำมันจะเป็นทัศนคติของอีฟมากเกินไป อ่ะ ค่อยเป็นค่อยไป ไพ่เขาบอกว่ามันไปได้เนี่ย มันก็สวยงามเลิศหรูนะคะ ไพ่ลงไพ่เหรียญสิบเหรียญมันก็ออกมา การได้ไปต่อเดินหน้าต่อไปมันก็ไพ่แบบเนี้ย ไพ่ดีๆมันก็ออกมา แต่อีฟมองว่าบางคนน่ะ จะต้องไม่จุกจิกเกินไปหรืออีฟมองว่าบางคนกลายเป็นว่าเราคิดมากไปเองเปล่าเขาคนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นอะไรก็แค่มีความหลังที่ไม่ดีนิดหน่อยแต่เราอะ กลัวไปเองคิดไปเองแบบ perfectionist ไปเองแบบนี้หรือเปล่าคิดมากไปเองนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราแบกรับนะก็ประมาณนี้ก็ขอให้โชคดีกับความรักนะคะอย่าได้เสียใจเลยนะ <laughs> ขอให้พบเจอแต่ความรักดีๆแล้วก็ให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาต่อไปได้แล้วกันนะคะ ต่อมาสำหรับคนมีคู่แล้วนะสถานะสุดท้าย คนมีคู่แล้วเป็นจะได อืม New Love ขออ่านเป็นทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดีนะ แง่ดีอีฟมองว่าบางคนอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เออ แบบว่าคู่ครองคนรักของเราไม่เคยทำอะไรให้เราเลย ให้เราประหลาดใจแปลกใจ มีโอกาสที่ในเดือนเนี้ยจะได้รับการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างนะคะ อันนี้ข้อดีเซอร์ไพรส์ในด้านดีนะ อีฟมองว่าบางคนอาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์ในด้านไม่ดีได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นว่ามีกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย หรือมี เหมือนเรารู้สึกว่า เราเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมที่มันลับๆล่อๆของของแฟนเราอะ เออ หรือบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมมากๆ แบบต้องเข้าสังคมจ๋าๆ มันเลยทำให้ต้อง พบคนเยอะแยะอะ แล้วบางทีเรารู้สึกว่ามันมีความไม่โปร่งใสอะ เออ เป็นประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่อีฟขอตีไปในเชิงที่มันดีมากกว่า เพราะว่าอีฟว่าบางคนอาจจะได้รับข่าวสารการเซอร์ไพรส์ที่มันเป็น เป็นด้านดีๆอะ การ express your love การได้ดอกไม้ การ์ด สร้อยทอง อันนี้คือมโนไปเองนะ ว่ามันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งอะ เออ ประมาณเนี้ยนะคะ เออ นะ แล้วก็ความรู้สึกของแฟนเราจริงๆอะ เขาก็รู้นะว่าตอนนี้มันมีสิ่งที่เรากับเขาเนี่ยขัดแย้ง แล้วมันเหมือนบางทีมันยากต่อการไปต่อแบบในเชิง เขาเรียกว่าอะไร ยากต่อการ ยากต่อการไปต่ออะ แต่ถ้าให้ตัดสินใจเลิกก็เลิกไม่ได้ จะตัดสินใจไปต่อบางทีมันก็มีความอึดอัด มันก็ได้แค่ทำให้ ทำให้สถานการณ์มันซอฟต์ลง คือประนีประนอมแล้วยังประคองความสัมพันธ์เนี้ย ไปได้อยู่เรื่อยๆนะ เพราะมันมีไพ่ express your love กับ give your relationship a chance คือบางคนน่ะ อีฟมองเห็นภาพเนี่ย อีฟรู้สึกว่าบางคนอาจจะคบกันมาแบบยาวนานแล้วอะ บางคนแต่งงานมีลูกด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะมาเลิกกัน คืออีฟไม่ได้เห็นภาพไพ่ของการเลิกลาหรอก อืม เพราะว่า มันมีความปรารถนาดีมอบให้กันอยู่แต่บางบางบางความสัมพันธ์บางความบางคู่รักมันอาจจะเหมือนกับว่า มันสุกงอมแล้วอะมันเบื่อแล้วอะเข้าใจไหมมันก็อาจจะมีแบบไปหาสีสันอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างซึ่งอีฟว่ามันก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติของของแต่ละคู่ด้วยเออประมาณนี้เดี๋ยวขออ่านเพิ่มนิดนึงว่าไพ่บอกอะไรกับเราได้บ้างเพิ่มเติมหน่อยอืมคือเหมือนกับ คือเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าช่างมันเถอะนะคือถ้าถ้าสถานการณ์โดยรวมแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรมากมายมันแค่จุกจิกใจอย่างเงี้ยอันไหนที่มองข้ามไปได้ก็มองข้ามไปเถอะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะ perfect หรือความรักที่เราคาดหวังไว้ในตอนแรกๆที่คบกันมันจะต้องสวยงามคือในชีวิตความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นคือไพ่อยากให้เราเรียนรู้กับสิ่งที่เรามีอยู่ happy กับสิ่งที่มันมีอยู่ก็พอหรือบางคู่รักนะอีฟมองว่าอาจจะเหมือนเราคาดหวังอะในตัวคู่ครองคนรักว่าเขาจะต้องแบบนี้หนึ่งสองสามแต่เขาอะเป็นให้เราหนึ่งสองสามไม่ได้เออนะคะแล้วเราก็มีความแบบเป็น strength อะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงด้วยมีความเป็นเอ่อหนักแน่นน่ะในความคิดของตัวเองอะเออนะมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าคู่ครองคนรักเรานี่ช่วงนี้มันไม่ได้เรื่องเลยนะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้แต่อีฟว่าความรู้สึกของเขาอะบางครั้งถึงมันจะมีความโมเมนต์แบบเบื่อว่ะเซ็งว่ะแต่เขาก็ไม่ได้กล้าที่จะก้าวออกไปจาก safe zone ของเขาอะนึกออกปะยังไงเราก็ยังเป็นคนที่ number one หรืออยู่ในใจเขาเสมอไม่ว่าอันนี้คืออ่านในกรณีบางคนอะคุณผู้ชายอะไรเงี้ยจะมีความแบบแอบเจ้าชู้มีความดื้อซนอะนึกออกไหมแต่เขาก็ยังเคารพและรักเราให้เกียรติเราอยู่บางอย่างมันอาจจะไม่ได้ทำเกินเลยเกินไปแต่มันเป็นเรื่องจุกจิกที่ทำให้เรารู้สึกเซ็งๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็ขอให้อ่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งแล้วกันเนาะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจอเรื่องอะไรที่ทำให้เราจะต้องรู้สึกลำบากใจนะคะอีฟก็เป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะแล้วก็เอ่ออย่าลืมเข้าไปกดใน ไอ จี นะคะ starguidance.tarot เนาะมีดวงรายวันให้อ่านมี pick a card ให้เล่นนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบาย